เมื่อกี้มอไซค์เรืองแสงแล้วนะเท่จัดเฮ้ยลากหัวว่าเล็งแล้วลากว่า ไหนมีอีกว่าโอ้ยได้ที่หนึ่งด้วยโอ้แต่ชุดนี้มันอ้วนเนาะเอ๊ะปั๊บเฮ้ย เฮ้ยว่า ว้าว เฮ้ยยุคนี้มันเก่งกันขนาดนี้เหรอพี่ว่าพี่ต้องหาคนมาหนึ่งหนึ่งกันละเอาไอ้พวกที่ฝีมือตึงๆอ่ะใช่ป่ะทุกคนเอาเนี่ยอย่างเช่นไอเนี่ยไปหนึ่งหนึ่งกับอีกคนหนึ่งที่ฝีมือดีๆที่ส่งคลิปมาใครชนะก็แบบเข้ารอบต่อไปเอ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่าพี่ว่ามัน work นะพี่ว่ามัน work พี่หนักใจว่ะทุกคน คือพอดีว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องใช้กล้องตัวไหนอะครับพอดีว่าอุปกรณ์พี่มันเยอะเกินแล้วมันก็หล่อทุกมุมพวกเองช่วยพี่เลือกหน่อยได้เป้านี่ดูนะพับเฮ้ยหล่อแบบเกาหลีเฮ้ยเกาหลายทีไปหน่อยหน้าเป็น เลยนะ เฮ้ยอันนี้ก็หล่ออันนี้ก็หล่อเดี๋ยวไม่พอมีอีก นั่นเปลี่ยนมุมเฮ้ย ไอ้บิ๊กมันล้ำเกินไอ้บิ๊กมันล้ำเกินมันมีทุกมุม เอ็งว่ามุมไหนล่อวะกล้องไหนล่อวะ ไอ้เหี้ย หล่อทุกมุมหนักใจคนดูพี่เชื่อว่าพวกเองก็เลือกไม่ถูกแน่นอนเลยใช่ปะล่ะว่าอันไหนมันดูดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ใช้แม่ง3อันเลยละกันก็โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 ปิ้วปิ้วไอ้เหี้ยลายตาไปหมดแล้วเนี่ยดูอันไหนดีวะน้องๆคงจะงงนะเดี๋ยวเป็นว่าเราจะใช้สลับกันไปเรื่อยๆดีกว่าฟึบฟับฟึบฟับกลับมากล้องเดิมกล้องดีของเราอันที่มันสวยใสไร้สิวแบบนี้อ้ำ เอาละครับผมวันนี้นะครับและแล้วก็มาถึงกับวันที่พี่เนี่ยกลายเป็นพิการเฮ้ยเป็นอะไรแขนขาดเอ้าทำไมอ่ะมาหามือขวาครับมือขวาไม่มีนะมือขวาไม่มีเลยนะอ้ำโอเคครับผมน้องๆหนูๆทุกคนวันนี้เป็นการส่งช็อตประกวดนะครับประกวดฝีมือที่ตึงที่สุดแห่งโลกใบนี้เพราะว่ามีน้องๆหนูๆมากกว่าพันชีวิตครับส่งเข้ามาประกวดเป็นมือขวาท่าน BIKII อะครับ เอางี้ดีกว่านะครับทุกคนว่าใครมันจะฝีมือดีขนาดไหนและใครมันจะได้ออกช่องออกช็อตพี่ก็ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปไปพร้อมๆกันถ้าใครชอบคลิปนี้อยากเป็นมือขวาอยากมี Discord แบบประมาณว่าส่วนตัวแบบท่าน BIKII X2 อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกเลยว่าอย่าลืมส่งช็อตกันเข้ามาเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะคัดแบบเดือนละคน2คนอะไรแบบนี้อยากมีพรรคพวกแบบดึกแก๊งแบบโหดๆอะครับพี่กำลังวางแผนจะทำห้องเชิงตึงไฮไลท์แบบเอาน้องๆแบบ48คนเข้ามาเล่นไฮไลท์ยิงโชว์หน่อยอะครับว่ามันมีตัวตึงหรือเปล่า อยากเล่นหรือเปล่าถ้าอยากเล่นก็ต้องกดติดตามช่องท่าน BIKII X2 ไว้ให้ดีๆนะครับน้องๆหนูๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปค้นหากันเลยดีกว่าว่าไอ้ตัวตึงคนไหนมันจะได้มายืนข้างกายพี่อ่ะ ไป let's go
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่2ให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัล1อันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย 3,000 เฮ้ย 3,000 ช่องเดียวก็พอ ว้าโย1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้ 1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ 1,500 เชลตรงนี้ครับ 3,600 กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
เอาละครับผมน้องๆหนูๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้า Facebook พี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เลยพี่ได้ทำการโพสต์ว่าขอคลิปที่อัพ YouTube เท่านั้นนะครับช็อตโหดคนดูไม่มีส่งมาเดี๋ยวพี่จัดให้โหดจริงให้เป็นมือขวาโหดเท่าหมาไข่หมาก็ไม่ให้เป็นเฮ้ยคนส่งมา983คอมเมนต์เอ้ย11 ชั่วโมงเองนะพวกเองคิดว่าพี่จะดูหมดปะเนี่ยอ้าวถ้าอย่างนี้มันก็ต้องมี2 EP 3 EP แบบเดิมอีกแล้วหรือเปล่า เนื่องจากคนส่งคลิปมาเยอะนะครับทุกคนพี่จะขอดูคลิปที่มีคนกดไลค์เกิน 20 คนนะครับต้องบอกว่าสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนเนี่ยที่เป็นสายชอบดูเนี่ยก็มาลองแบบกดดูว่าคนไหนโหดแล้วก็กดไลค์ช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆจะได้ออกช่องนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปแรกกันเลยจากน้องบอลิบุญนะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะคลิปนี้สุดจริงพี่ชายสุดหล่อลูกแคนบอลแล็กซ์ไปดูกัน เฮ้ยเปิดมามีตัดต่อมีแยกล่าง วับเฮ้ย ชอบในการตัดต่อแล้วไอ้นั่นมันเลงอะไรอ่ะ เฮ้ย แต่ยังมีตึงๆอ๋อเล่นในโทรศัพท์เล่นในโทรศัพท์เฮ้ย ภาพชัดเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์คนนี้ดีคนนี้ดี เฮ้ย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  โทรศัพท์จะด้วยโอ้โหต้องลองเชิงฝีมือละต้องเอามันมาลองเชิงฝีมือละเฮ้ยนี่ดีนี่ดี ช่อง Dead TH นะครับโอ้โหดีดีดีช่องนี้ใช้ได้เลยใช้ได้เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันครับผมต่อไปจากไก่ในแคนดิวี่น้องชัยกรจัดไปมาไหนดูดิ แคนดิวี่มันจะตึงอ่ะเปล่า เฮ้ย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  สายย่อปะนี่เพลงอะไรของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยลากยิงหัววะเฮ้ยลากเลงวะเฮ้ยยืนสนิ่งเลยยืนสนิ่งเลยเล่นในคอมซะด้วย ขอช็อตเวอร์ โอ้โหลากยิงหัว ลากโอ้ยลากเร็วอันนี้ลากเร็ว เจ้า ปั๊บหัวแตกหนึ่ง ปั๊บหัวแตกสอง ปั๊บไฮไลท์อ้าวพลาดได้ยังไงวะน้องโอ้โห น้องฮาโก้นะคนนี้ส่งบ่อยนะเนี่ย หนึ่งหัวป่ะถ้า เพลงมันแบบกูกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์กูต้องพูดมากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับน้องๆห้ามโอเคสามหัวสวยมากน้องถือว่าใช้ได้เลยเล่นในคอมพิวเตอร์แต่ว่าแบบยังไม่สุดยังไม่สุดยังไม่สุดเองต้องพัฒนาอีกน้องฮาโก้ X2 ต่อไปดูหน่อยพี่ผมดับละเฮ้ยเฮ้ยดับไรเฮ้ยไอ้นี่มันอะไรนะลาเป็ดลาเป็ดโอ้โหมีตัดต่อพี่ชอบมีดูมีคนตัดต่อ วับเฮ้ยเกือบโดนมอไซค์ชนเฮ้ย เมื่อกี้มอไซค์เรืองแสงแล้วนะเท่จัดเฮ้ยลากหัวว่าเล็งแล้วลากว่า ไหนมีอีกว่าโอ้ยได้ที่หนึ่งด้วยโอ้แต่ชุดนี้มันอ้วนเนาะเอ๊บปั๊บเฮ้ย เฮ้ยว่า ว้าว โอ้มันยัดสองหัวเลยอะนัดเดียวอะ ลาเป็ดว่ะ ลาเป็ดเขาบอกเขาดับว่ะน้องๆหนูๆยังไงวะใช่ว่าดูดิโอ้มีตัดต่อด้วย เฮ้ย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  คนยังตัดต่ออยู่เนี่ยหายากนะเอายับยับยับปั๊บ ปั๊บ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 นี่อ่ะ หนึ่งหัว วิ่งทะลุโคโน่มาอย่าระยะจูบสองหัว มีหัวที่สามไหม วิ่งหาเจอแล้วระยะชิดปั๊บจัดเข้าไปไม่โดนแปลงเป็นหญ้าปิดไอ้บอลอย่างรวดเร็วยัดยังไงออกขวาปั๊บโดดยัด สามหัวไอ้ลาเป็ดเดี๋ยวพี่ต้องดึงมันมาห้องไฮไลท์พี่ละห้องไฮไลท์ ต่อไปน้องทำมาทอนนะครับมาดูเด้ท้อมากไหนไหนท้อมากมึงเนี่ย เฮ้ยปั๊บ เต้นยิงปั๊บปั๊บเอ้ยไม่โห มันสะบัดยิงเลยว่ามันไม่เต้นได้เมื่อกี้ มันวางเป้ายิงเลยแบบ เฮ้ยเฮ้ยนี่ใช้ได้เฮ้ยมี3ขีด3บ้าง motherfucker 3ขีด3เก็บ โอ้โห โอ้ มีตัดต่อด้วยนะไอเนี่ยเฮ้ยโดนได้ไงวะแล้วอันนี้เขาจีบกันเอ้าเฮ้ยเขาจีบกันอยู่โหล เฮ้ยฝีมือนี่ได้ฝีมือนี่ได้ เฮ้ยต้องมีสไตล์ขึ้นอีกหน่อยต้องแบบปุ๊บปั๊บเล่นเร็วๆปุ๊บปั๊บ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 เออแต่ยิงได้ว่ะฝีมือยิงได้ว่ะแม่งเปิดสคริปต์ตัวไหนเนี่ยโอ้โหกลางเริ่ม ปั๊บปั๊บปั๊บโดดยิงหัวนี่เนี่ยนะเจออีกหนึ่งว่าไงถังแดงปั๊บโอ้โหยิงดีว่ะไอเนี่ยเดอะคูป เดอะคูปแบบ PX2 IP เนี่ยหลายคลิปแล้วนะ IP เนี่ยน่าโดนน่าโดนนี่น่าโดนหลายคลิปแล้วต่อไปจากน้องครับหลังนะครับทันไหมพี่คลิปคุณภาพดีแต่ไม่มีคนดูเอ้า เห็นเคเปิดตัวมาอย่างตึงอุกกาบาตลอยฟ้า แต่งตัวอย่างเท่กามทองนี่ไงปาดขวาเบบหนึ่งหัวเฮ้ยมีแยกล่างแบบเบลอเบลอ แยกล่างแบบเบลอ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 นะข้างหลังยิงมาว่าไง เบมเฮ้ยเล่นโทรศัพท์เหรอเล่นคอมนี่แต่ว่ามันตัดต่ออะไรวะ มันตัดต่อไม่คมแต่ว่าภาพคมชัดมากเลยนะ คลิปคมมากคลิปคมมากคลิปชัดมาก ใช้ได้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 ยิงดี เฮ้ยยุคนี้มันเก่งกันขนาดนี้เหรอพี่ว่าพี่ต้องหาคนมาหนึ่งหนึ่งกันละเอาไอ้พวกที่ฝีมือตึงๆอ่ะใช่ป่ะทุกคนเอาเนี่ยอย่างเช่นไอเนี่ยไปหนึ่งหนึ่งกับอีกคนหนึ่งที่ฝีมือดีๆที่ส่งคลิปมาใครชนะก็แบบเข้ารอบต่อไปเอ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่าพี่ว่ามัน work นะพี่ว่ามัน work อันนี้ช็อตดีนี่ช็อตดี สวยสวยเติ้ลรักบอมโอ้บอมนี่ชื่อผู้ชายหรือเปล่าเองมันสายเหลืองหรือเปล่าน้องเอ้ยทนายยิงหัว โหระยะไกลก็ยิงได้นี่ดีนี่ดีน้องแรงน้องแรง อ่านยากแท้ แรงหรือหลังวะพี่ว่าน่าจะหลังนะเห็นชื่อเฟซมาละครับหลังเออโอเคคนต่อไปคลิป2เกือบ2เดือนที่แล้วครับผู้เล่น2นิ้วอยากออกช่องเกือบ2เดือนเลยเหรอ มันจะตึงเหรอวะคนมันเก่งขึ้นทุกวันนะน้องไหนดูเด้2นิ้วนะผู้เล่น2นิ้วนะ สวย สวย ปั๊บโดนระเบิดมา บับ บับ เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้ขอดูอีกช็อตหนึ่งหัว ปั๊บยิงเข้าหลัง ปั๊บหลังอีกหนึ่งตัว โอ้โหมันไม่เห็นตัวนั้นอ่ะ ใช้ได้นะ3ช็อตสามหัวซะส่วนมากเลย เฮ้ยมันถือว่ายิงดีนะถือว่ายิงดียิงยิงยิงดียิงดียิงดี to know to know นะครับเฮ้ยเป็นอีกหนึ่งคนว่ะที่ตึงว่ะเฮ้ยเกินไปเปล่า ต่อไปห้าวบอลแลกขอหน่อยไม่ได้ออกนานละ200ไลค์เลยเหรอวะไอ้บอลแลกมันคนดังเหรอวะเฮ้ยใช่เหรอวะทุกคนไอ้มันไม่น่านะโอ้ยเฮ้ย เปิดตัวมาอย่างตึงอย่างกระดูหนัง motherfucker เห็นบ่อยละอันเนี้ยล่าข้าวหัวบอลแลก FF อะไรวะพี่จะเลิกให้วีนอมโนวันอะไรวะ ตึงหรือเปล่าตึงหรือเปล่าช็อตอ่ะ เฉยเฉยเฉยสามหัวเด็กๆก็ทำได้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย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 ติดเหลืองไม่นับติดเหลืองไม่นับนะติดเหลืองถือว่ากากโอ้โหแดงหมดว่ะเฮ้ย นี่นี่นี่โชว์ตุ่มด้วยโชว์ตุ่มหน้าจอในสเต็ปการล่างในหัวใจบัฟโดดมาแบบนี้ก็แตกดิ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ พวกมึงก็ไม่ใส่หูฟังกันเนาะดู มึงไม่หันมายิงมันหน่อยนะ โอ้โหเล่นไวว่ะ มาตรฐานดีคุณภาพเยี่ยม สคริปต์บอลแลกทักไลน์ไปเอ้ยทักเฟซไปขอได้นะครับบอลแลกมีสคริปต์ทุกตัวเลย ปั๊บนี่สคริปต์หนึ่ง ปั๊บปึ๊บสคริปต์สองเห็นไหม ว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันนอนทำอะไรของมันนี่อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บทำเป็นล็อกหลบปั๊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 บมองฟ้า เฮ้ยลูกซองออกนัดเดียวลูกซองออกนัดเดียวกูหาเรื่องโอ้ลูกซองออกนัดเดียวชัดๆเลยเนี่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 ยทุกคนดูดิ โอ้ดูดิดูดิปั๊บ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 โอ้โหลูกซองนัดเดียวหยอกหยอกหยอก หยอกนะทุกคนนะโหดเหมือนเดิมโหดเหมือนเดิมบอลแรกต่อไปจากน้องมานัทพงศ์นะครับผมความขยันจะนำพาสู่ความสำเร็จเอ้าพี่ชอบคนขยันก็มาดีเย้เย้ เฮ้ยต้นไม้บางยังยิงโดนเฮ้ยวางเป้าได้สวยนะไอเนี้ย ปุ๊บปุ๊บ ออกขวามาปุ๊บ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  ระยะจูบว่าให้เกือบไปแปลงเป็นหญ้าด้วย แดงแดงแดงหมดโอ้ช็อตสวยช็อตสวยน้องมานัท เฮ้ยมันมีแต่คนตึงเยอะเกินไปหรือเปล่าวะแล้วพี่จะเลือกยังไงเนี่ยทุกคนช่วยพี่โหวตหน่อยเร็วคอมเมนต์บอกพี่หน่อยได้ไหมว่าช่องไหนน่าสนใจแบบได้เป็นแบบมือขวาของพระอาจารย์BIKII ช่องไหนช่องที่พี่พูดชื่อมาทั้งหมดมีใครมั่งไอ้นี่ไอ้มานัทช่วยกันโหวตหน่อยเฮ้ย โหเลือกไม่ถูกนะเนี่ยต่อไปจากน้องนิติภูมินะครับทันไหมลูกแคนโบเคนครับคนดูไม่มีโอ้โหโบเคนมันเทพี่แล้วว่าโบเคนมันไม่คุยกับพี่แล้วมันไม่รักพี่ ไม่อยากดูเลยคลิปลูกน้องโบเคนเนี่ย ไหนดูหน่อยแล้วกัน แย่งชิงลูกน้องโบเคนมาเป็นลูกน้องBIKII X2 ครับเปิดมาโทรศัพท์ยัดหัวไป1เม็ดแปลงเป็นหญ้ายัดหัวไป2เม็ดระยะจูบแปลงเป็นหญ้ายัดหัวไป3เม็ดแน่เดาไม่เคยผิดไอ้BIKII X2 มันตึง ตัดแบบแอนิเมชันนี่มุมกล้องนี้ของกูหรือเปล่าที่หมุนอ้อมเมืองเมื่อกี้2หัวไป เบ้ม3หัว อะไรวะรันโบเซเลฟอ่านยากจัง อันนี้ช็อตมันยังดูแบบไม่ตึงมากมันดูออกแล้วว่าใครเล่นหาช็อตแบบตึงกับช็อตไม่ค่อยเนี่ยเห็นไหมช็อตมันก็ไม่ค่อยตึงมากเองต้องหาช็อตตึงๆให้พี่ดูหน่อยน้องรัก มันจะมีบางคนที่ทั้งภาพชัดยิงดีแล้วก็แบบหาช็อตแบบกับทุกพวกที่ตึงอ่ะเข้าใจปะ แต่หาแบบกับคนไม่ตึงก็ไม่ซีเรียสพี่เข้าใจว่ามันหาได้เร็วกว่าช็อตมันหายาก สวยน้องไอ้นี่อะไรชื่ออะไรนี่ น้องปาล์มน้องปาล์ม มาช่วยพี่บ่นหน่อยไอ้ไหนเหมาะสมวะเฮ้ยน้องต่อไปลุกนั่งสี่หัวชิวๆไม่มีคนดูได้ไงเด็กเวทอมมาอีกแล้วไอเด็กเวทอมเนี่ยคลิปก่อนก็ออกไปแล้วนะแต่มันตึงนะไอเด็กเวทอมเนี่ย คลิปนี้ดูไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้คลิปอะไรวะยิงสไตล์ไว้444อ่ะตึงมากไอ้นี่ตึงมากไอ้นี่ตึงโอ้แต่อันนี้เป็นนั่งแบบยิงอันนี้หมดเลยว่ะ สามหัว เอ๊บอะไรของเขาอ่ะโอ้โห ใส่ชุดเดียวกันเลยเพื่อนรักหักสวัสด กูดูทรงแล้วโอ้นี่อ่ะหนึ่ง นี่ไงเอานี่ไม่ใช่ว่าช็อตไว้44หรอเหมือนไอ้นี่ก็ส่งนะไอเด็กเวทอมเนี่ยพี่จำได้ มาอันนี้ช่อง MKNZ โอ้ยมึงไม่ดังเพราะชื่อมึงนี่แหละมึงไปเปลี่ยนชื่อนะจากอะไร MKMZ อะไรเป็น KFC ดังเลยจบจำง่ายต่อไปใครเนี่ยขอกำลังใจหน่อยอะไรวะ27 30วิถึง50วิโคตรสุด ดูให้เขาหน่อย30วิ เฮ้ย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 เสียงกูนี่ว่า
ไม่งั้นเล่นยากนี่ครับมุมนี้อ้าวแล้ว M2B สองเลี้ยวแล้ว2 เมตร2ตัวชาโดเล่นอย่าง
ไหนๆแล้วตรง30วิอยู่ไหนวะ30วินี่คืออะไร
ไหมยืนตรงๆอ่ะยิงไม่โดน เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยก็ดู smooth ดีนะอ๋อบักชาโด อ๋อบักชาโดที่มันอันนี้นะที่มันแบบเหลี่ยมๆอ่ะนะเหลี่ยมๆอ่ะชาโดที่มันเหลี่ยมๆอ่ะที่มันเคยเป็นแบบมือซ้ายมือขวากูตัวใช่เปล่าโอ้ไอ้นี่มันเหลี่ยมใหญ่แก๊งนี่มันใหญ่แก๊งโอ้โหปิดเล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  ต่อไปน้องมาเชลอีอี new style มือถือครับเอ้านี่อยากดูแบบนี้อยากดู new stock new style เดี๋ยวมีส่งมีซับปั๊บ ภาพมึงลายมากน้องรัก new style ไม่มีคนดูเพราะว่ามันลายไงน้องมันดูไม่รู้ มันไม่เห็นเลยว่าศัตรูมันมาตรงไหนเนี่ยเห็นไหมเขาจะทุกคนในการที่จะส่งคลิปมันก็ต้องมีอรรถรสในการรับชมด้วยแบบนี้มันไม่ได้แล้วทำไมคนกดไลค์เยอะจังวะ คนกดไลค์300สุดใดวะงงนะ เฮ้ยปลื้มผมจัดฉากครับหยอกหยอกไหนขอดูสไนยิงหัวหนึ่งภาพลายแล้วหนึ่งยังไงจำคัดแล้วหนึ่งเล็งนานแล้วหนึ่งเฮ้ยแต่โดนหัว ยังไงต่อถือว่าทำได้ดีเล็งนานแล้วสองแล้วสามแล้วยิงหัวถือว่าดีอ้าวสโลแบบกระตุก โอ้โห มันดีอยู่ไร ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไหมเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์แต่ไม่น่าจะติดน้องปื้มก๊อตนะครับถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูน้องฟาเคส FF กันต่อไป มาละหนึ่งหัวสองหัวแบบรวดเร็วโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ด้วยมาดิพี่ชอบโทรศัพท์ตอนนี้พี่ชอบมากพวกพี่เห็นโทรศัพท์ทำภาพชัดแล้วพี่โคตรชอบเลยสองหัวแบบรวดเร็วด้านหลังอีกหนึ่งโดดมาโอ้ ฟาเคนมึงเล่นดีนะเนี่ยแต่นี่เล็งนานมาหน่อยน้องเดี๋ยวนี้ step นี้เขาฝึกกันจนช่ำแล้ว เฮ้ยฟาเคนทำดีนะฟาเคน ภาพก็โอเคภาพก็โอเคถือว่าดีในระดับหนึ่งของโทรศัพท์ต่อไปมือถือนะพี่จากน้องมูเบอร์อ้าวคนตึงมาอีกแล้วมูเบอร์ มือเบอร์ปั๊บปั๊บ step เฮียอะไรนอนเลงยิงโอ้โหโอ้โห อะ เคียวห่วยห่วย ปั๊บนอนเอาอีกแล้วโอ้โห ปั๊บประเคนกันเลยทีเดียวนี่ไง ครับสี่มุมเมืองสี่มุมมองปั๊บสามสี่หัวปั๊บโอ้โห มูเบอร์ HZR นะครับแคนบาวันมาตาฟักเกอร์เอามันไปหลบอะไรตรงนั้นน่ะปั๊บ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 หัวเต้ ปั๊บปั๊บปั๊บอาจจะปั๊บปั๊บหัวเต้เฮ้ยอันนี้ฝึกก่อนอันนี้ฝึกก่อนปั๊บหนึ่งเยอะปั๊บสองเยอะปั๊บสามถ้าพลาดกูปิดเลยถ้าพลาดปิดเลยพลาดเดพลาดเด ไม่พลาดเลยแต่ก็ปิด โหดเกินหมั่นไส้ว่ะ ต่อไปน้องอะไรเนี่ยทูหลอนคาสามหัวผมหน่อยอ๋อดันคาสามหัวหน่อยไหนดูได้ภาพชัดหรือเปล่าปั๊บหนึ่งปั๊บสองปั๊บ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 ไม่โดนปั๊บปั๊บสามเพทูเฮ้ยไอ้นี่คุ้นๆเหมือนได้ดูแล้วเฮ้ยปั๊บปั๊บเฮ้ยตึงเกิน เฮ้ยยิงดีเกิน โทรศัพท์เหรอ เฮ้ยโทรศัพท์อันเนี้ย เฮ้ยนี่น่าดัน ตึงนะ ต้องจับไอ้ตัวในโทรศัพท์กับโทรศัพท์มาเจอกันแล้วเองว่าคนไหนที่เล่นในโทรศัพท์ควรมาเจอกับไอเพทูวะ มันต้องมีละศึกชิงมือขวาในโทรศัพท์ของพี่ แต่นี่ตึงไอ้นี่ดูทรงแล้วตึงใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไหนดูอีกสิโอ้โห30ไลค์27โอ้ยอีกเยอะเลยทุกคนยังไม่หมดง่ายๆเลยโอ้โห เอาไงดี เวลามันก็ล่วงเลยมาจะ20นาทีแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตต่อ EP 2นะครับใครที่ยังไม่ได้ออกเตรียมตัวออกกันให้ดีๆนะครับบอกเลยว่าเด็ดเดือดเผ็ดมันแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้น้องๆนะครับช่วยกันดูด้วยว่าคนไหนตึงนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าไอคนนี้ตึงครับพี่เหมาะสมครับท่านอะไรแบบเนี้ยแล้วคนไหนควรเจอคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยสำหรับใครที่อยากออกช่องอย่าลืมมาครับผมติดตามเฟซท่าน BIKII X2 ไว้เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำคลิประบบพิเศษเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมแล้วพี่จะมาแจ้งข่าวสารให้น้องๆได้ทราบกันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาเลยแล้วกันสวัสดีครับ จักรดาวจักรดาวจักรดาวปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บโพ